โอ้โฮ <laughs>
โคตรหน่อไม้
อันนี้อยู่ที่
บ่แม่นหน่อไม้นะ
นี่
หน่อไม้
ต้มนะได้หลายหลายเดือนได้
กินเป็นเดือน
ต้มนะ
<laughs> กินได้หลายเดือนเลยบ่
ปีก็ได้
กินเป็น
บ่
นี่นะเออ
ปี ที่นี่หน่อไม้หลายบ่เอื้อย
ไม่นะ
อุ้ยเอามาคืนนางจะเอามาจากไหน
ทางไหน ว่าไปซื้อไก่นะ
บ่
เอ๊ะนี่น้องหวานแซ่บแต่นี่
หน่อหวานบ่
เออหวาน
อะไรนี่
อันนี้จักพันนี่
หน่อนึง30
อ๋อ 30
30
เออแซ่บได้
30,000บ่เด้อ
อันนี้เขาไปเห็นอย่างหน่อยใหญ่
ไอ้หน่อส้มก็ได้ไอ้อันต้ม
อุ๊ยดาวประมาณ40 บาท
โอ้40 บาท
นี่หน่อหวานบ่
หน่อหวานแซ่บ
เดี๋ยวไปเบิ่งบางหันกัน
เดี๋ยวข่อยคอยย่างเบิ่งก่อนจังไงเด้อขอบใจ
อุ๊ยมีหลายร้านมากเลย
มีหลายร้าน ทุกคน ป้า ทุกคน
อันนี้คือ
โคตรหน่อไม้
หน่อไม้นะครับ อยู่ที่สปป.ลาวนะ
อันนี้จะพัน
50
50
50 50,000
หน่อนี้นะครับทุกคนอันใหญ่เนี่ย70 บาท โอ้โห ยกเบิ่ง โอ้โหนี่
อุ้ยทุกคน
หน่อไม้
โคตรหน่อไม้
อันนี้อยู่ที่
บ่แม่นหน่อไม้นะ
นี่
หน่อไม้
<laughs> อยู่ไหนนี่
อันนี้อยู่ที่เมืองหยังนี่
ไม่มี
ยังอยู่แขวงไซไอ้เสียงขวางอยู่
ใหญ่แฮง
แล้วทุกคนที่สำคัญนะราคาไม่แพงนะอันนี้เท่าไหร่70 บาท
70 บาท
ขสันถ้าเอาตัวนี้ปะ
ถ้าสิแบกเมื่อบ่
เอาขึ้นรถเลยละกันไปซื้อหน่อไม้หวานเพิ่นอันนึง
ตัวนี้30,000
30,000
ตัวนี้30,000อันนี้หน่อไม้ปลูกเองบ่
ผู้เอ็น
โอ้ ปูอีปีแท้ละ
ลองยกเบิ่งอันนี้เท่าไหร่
โอ้ยหนักกว่าอันนึง
อันนี้นะตัว50,000ทีเดียว
50,000
50,000มันแน่นไง
อุ้ยอุ้ย
มีใครรู้บ้างครับมันคือหน่อไม้แบบของพันธุ์อะไรทำไมมันใหญ่จังเลย
หน่อไม้พันหยัง เอาไปเฮ็ดหยังนี่ต้มบ่
ต้มกินว่า
แกงได้บ่
ปอดเนี่ยต้มกิน
เอาซื้อซอยเพิ่นวะ
ถือซอยเพิ่น
อันนี้เอาตัวนี้ละ
พอใดก็50
50,000
50
50,000นะครับทุกคนประมาณ <laughs> โอ้ใหญ่แห้งทำไมมันใหญ่จังเลยนะ
มันบ่แม่นหน่อไม้
มันคืออะไร
มันหน่อไม้
<laughs> ขอบใจ
ขอบใจเอาเมื่อจังใดล่ะ
<laughs> เพื่อสิแบกเพื่อสิแบก
แบกเด้อ เพื่อตีเอา <laughs> ลำบากผัวเมื่อเมียอยากกินหน่อไม้ <laughs> แบกหน่อไม้เมื่อ โอ้ย
เขาเอิ้นหน่อไม้หยังนี่เอิ้น หน่อดิน
นอดี
หน่อดิง
ดี
วิง
เออ
อ๋อหน่อวิง
เดี๋ยวมานี่เอาอันนี้ก้อนซอยพันก้อน ว่าแต่แม่นอัน ใหญ่คักใหญ่เลยข่อยบ่เคยพอหน่อไม้ใหญ่ปานนี้อันนี้เท่าใดก็
มันก็ใหญ่โพด
นั้น30
30 อันน้อยเด้อันน้อยเด้
30 เอาอันนี้ละ คือสิกินได้หลายหม้อ
เออ
แซ่บใจ
<laughs> อันนี้30,000นะครับเป็นเขาเอิ้นหน่อไม้หวานบ่
เออ หน่อหวาน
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 แซ่บ
อ๋อ
เอาไปแกง
เออแกง
นี่ครับสื่อซอยสื่อซอย
อัน นี้ ซินปืนก็ได้นะนี่นะบะบะ
ซิมเบิ่งก็ได้บ่
บ่อ๋อมัน
หวานเลย
แซ่บได้
กินหวานเลยบ่
หวานเลย
บ่
แล้วซิมเบิ่ง
อ๋อเดี๋ยวใช้จะมีมีดปอกบ่
เขาเอิ้นหน่อไม้หวานติสิ
เออ
ไม่หวาน
ป๊าดจนถุงเงี้ยใส่ก็บ่ได้
ถึงใจแม่เฮามากเลยมากินแกงหน่อไม้
<laughs>
อันนี้เปล่าวะ
โอ้ได้ <laughs> ทุกคน
ได้ใหญ่แล้ว คอยว่าไอ้ลุงแบกบ่ได้ขึ้นรถบ่ได้นะพรนี่นะ
<laughs>
เอ็ดส้มนะได้หลายกินหลายเดือนได้
กินเป็นเดือน
ส้มนะ
หลาย
เป็นปี
กินเลยแหละเรือเลยบ่
ปีก็ได้
บ่
กินเป็นปีอะ
นี่นะเออเอ็ดส้มน่ะแท้เป็นปีก็ได้น่ะ
<laughs>
อยู่ได้เป็นปีบ่
บ่มันไอ้เวลาเอาไปดองไง
อยู่ได้เป็นปีเอาไปเอ็ดส้ม
เฮ็ดส้มเฮ็ดส้ม
อ๋อเฮ็ดส้ม
เออเอ็ดส้มได้
ตัวว่าเฮายก
เอาลองมึง โอ้โห <laughs> เอา
มันมาคอยยกเสาเฮือนนี่ไหม
<laughs>
คือเฮาขี่รถมา สะดุดตาไง
ใหญ่มาก
หน่อไม้ โอ้ยโคตรหน่อไม้โอ้ยขอบใจเลย
อ่ะ เอาดะถือเข้าสิแบกตัวนั้น
เมื่อเมียอยากกินหน่อไม้กินหน่อไม้ที่ว่าแม่นหน่อไม้ธรรมดา
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเอ้ยขอบใจเด้อได้สองหน่อ
เพื่อจะเฮ็ดบาปว่าเนาะ <laughs>
<laughs> มาเที่ยวลาวได้อะไรกลับ
ได้หน่อไม้
ได้หน่อไม้